โอ้ยอยากกินหมูกระทะจังเลยอ่ะ
อันนี้คำพูดกูค่ะ
เอาเหรอ
อันนี้คำพูดกูค่ะ
เอาเหรอ
เออ
เอามาคนเดียว
มาคนเดียวมาคนเดียวไม่มีแฟน
อ่ะแล้วใครอ่ะ
นอน
แล้วมันนอนอะไรอยู่ข้างถนนเนี่ย
เสียงดังจังวะ
วันนี้แม็กมาร้านหมูกระทะที่ดังที่สุดในพศนี้ครับพงเพชรหมูกระทะเป็นร้านของคุณเอื้อแฟนคุณเอมตามใจตุ๊ดนั่นเองฮะยังใช้ตามใจตุ๊ดได้อยู่ไหม <laughs> คนเยอะมากทุกคนเน็ตไอดอลมารีวิวเพียบเลยครับป้าตือยังมาเลยนะคนเยอะเพราะเป็นร้านของเน็ตไอดอลหรือร้านคนดังหรือเปล่านะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองชิมกันดูครับไปถึงเราจัดเซตใหญ่มาเลยหนึ่งชุดครับสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทแม็กไปกันทั้งหมดห้าคนเซตนี้ไม่พอกินแน่นอนฮะมาถึงปุ๊บเขาเสิร์ฟน้ำจิ้มเลยนะครับเอาจริงนะหมูกระทะที่ดีน้ำจิ้มต้องอร่อยและต้องไม่ใช่น้ำจิ้มซุกี้
กูไม่ได้รับรู้ถึงรส
เขาให้ชิมแค่นี้เดียวอีตาแม็กเล่นตักช้อนมาเริ่มเลยไม่รู้ไปตายอดตายอยากมาจากไหนน้ำจิ้มนะครับแม็กให้เก้าเต็มสิบเลยโคตรอร่อยเซตสามเก้าเก้าได้หมูมาหนึ่งกะละมังแต่น้ำปลาไปแล้วครึ่งกะละมังครับอ่ะและเขายังมีเซตผักรวมข้าวโพดวุ้นทรงวุ้นเส้นไข่มะม่วงมาม่าอะไรให้ด้วยอีกหนึ่งเซตนะฮะในกะละมังหมูนะครับมีเบคอนมีสามชั้นสไลด์มีหมูหมักนุ่มมีตับให้ด้วยครับนี่เลยครับหมูกระทะยุค วาย ทู เค ที่ตามหาหมูหมักนุ่มๆเบคอนเกรียมๆน้ำซุปหอมๆกระทะใหญ่ๆไฟแรงๆโอ้ยฟินก่อนต่อไข่ลงไปเราได้ทำการขออนุญาตเพื่อนครบทั้งห้าท่านแล้วนะครับทุกท่านลงความเห็นว่ากินได้ เป็นไหนก็แยกเขา แค่นั้น <laughs> อันนี้คือเสน่ห์ของหมูกระทะเลยนะย่างเบคอนให้เกรียมๆครับรอดูน้ำมันมันเดือดปุดๆๆครับระหว่างรอเราตักผักที่ลวกนะครับแบบสุกี้เนาะลงไปในถ้วยครับพอเบคอนแห้งได้ที่เราก็จิ้มน้ำจิ้มแบบนี้ครับแล้วก็สวบเข้าปากไปฮะ บอกเลยเบคอนกรอบๆตัดกับน้ำจิ้มหวานๆเปรี้ยวๆเค็มๆหน่อยๆโคตรอร่อยเลยครับหมูหมักนุ่มของเขาก็ไม่ใช่นุ่มจนเป็นเหมือนหมูเด้งอ่ะใครเคยกินหมูกระทะแล้วมันมันไม่ใช่หมูนุ่มอ่ะมันเป็นหมูเด้งอ่ะแต่นี่คือนุ่มจริงๆนะเวลาย่างข้างนอกยังเกรียมๆอยู่แต่ข้างในมีความนุ่มมีความจุยซี่อร่อยสุดและปิดท้ายด้วยน้ำซุปกับผักที่เราตักมาไว้เมื่อสักครู่ครับซดไปสวบโล่งคอนี่แหละหมูกระทะแบบ วาย ทู เค หลังจากกินไปได้สักพักครับเราเพิ่งรู้ว่าน้ำที่เขาให้มาในกระมังหมูเอาไว้ทำอะไรคือเอาไว้เติมน้ำซุปทุกคนมันจะยิ่งทำให้น้ำซุปเข้มข้นมากขึ้นครับจริงๆแล้วว่าร้านนี้เยฝุ่นเพื่อนแม็กเนี่ยเป็นหุ้นส่วนกับเจ้าของร้านตอนแรกก็กะจะตำหนิแบบเพื่อนเลยนะว่าสามเก้าเก้าเนี่ยเฮ้ยราคามันก็แอบแรงนะแต่นั่งกินไปสักพักครับสามเก้าเก้ากินไม่หมดครับทุกคนเอาจริงหมูมันเยอะมากครับในกระมังที่ให้มาสามเก้าเก้าหารห้าตกคนละแปดสิบบาทเท่านั้นเองอะทุกคนจริงๆแล้วก็ตั้งใจมารีวิวให้ร้านเพื่อนนี่แหละทุกคนแต่ของเขาดีจริงด้วยอันนี้เราก็ยกนิ้วให้เลยครับให้ไปเลยสิบเต็มสิบและนี่จะเป็นอีกหนึ่งร้านหมูกระทะที่จะเป็นหนึ่งในใจของแม็กครับแม็กจะบอกว่าดาราเน็ตไอดอลเนี่ยไปร้านนี้เยอะมากนะครับใครที่อยากตามรอยนะไปได้เลยที่พงเพชรหมูกระทะปากเกร็ดนนทบุรีนี่เองครับส่วนแม็กนะไปเป็นลูกค้าประจำแน่นอนเพราะแม็กไปเรียนแพทย์แผนไทยแถวนั้นด้วยและอีกหนึ่งอย่างเลยนะรสชาติดีราคาถูกไม่งั้นคนไม่เต็มร้านขนาดนี้หรอกไหนใครไปกินมาแล้วบ้างรสชาติเป็นยังไงรีวิวบอกกันหน่อยครับ